ที่ได้สอบถามทางกระทรวงต่างประเทศก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราใช้ สามัญสำนึกนิดนึง อเมริกาเขายังฉีดคนของเขายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ แล้วเขาจะไปแจกฉีดให้คนอื่นได้อย่างไร ฟรีด้วยอีกต่างหากนะครับ คือถ้าเสียสตังค์นี่ผมก็ยังว่าเออพอมีเหตุผลนะครับ แต่คนอเมริกายังฉีดไม่ครบเลย แล้วคนชาติอื่นไปฉีดฟรีนี่ผมว่าคงคงฟังดูไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ และทางกระทรวงต่างประเทศก็ให้ข้อมูลมาว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับ
อยู่ที่อเมริกานะครับ ฉีดไฟเซอร์ Very nice nurse doctor. I'm so excited.
Relax, relax.
Okay, I think I relax.
Okay, there you go. <laughs> Yeah, I can feel you relax.
I'm relaxed now.
<laughs>
นะครับที่อเมริกานะครับ ไม่ต้องรอแถวเลย มาฉีดไฟเซอร์ได้เลย ใครมาฉีดก็ได้
Okay, after the shot, you can feel soreness in your arm.
Oh, that was fast.
So
I feel good, actually.
later on. So just try to move your arm as much as you can. The more you move it, the less sore. And then usually after the first dose, you won't feel the symptoms as much, but there might be fever, chills, muscle aches, or fatigue, okay?
I appreciate it.
มีหมอโอภาสอะไรเนี่ยนะ หมอโอภาสใช่ไหม อ่าอะไรอธิบดีกรม คุมโรคอะไรเนี่ยนะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย นะ ได้ออกมาแถลงข่าวบอกว่า มั่ว ไอ้ทอมมันมั่ว เป็นไปไม่ได้ ที่อเมริกาเขาจะฉีดวัคซีน ให้ใครก็ได้เมื่อมาเหยียบประเทศเขาแล้ว หมอโอภาสครับ คุณผิดพลาดแล้ว นะ คุณทำให้ความรู้สึกของประเทศชาติเรื่องการคุมโรคอันเนี้ยได้เลวร้ายมาก นะแต่คุณมีจิตใจที่จะออกมาโกหกคนไทย ผมขอยืนนะครับว่า หมอโอภาสได้โกหกคนไทย แล้วไม่รู้จริง แล้วก็พูดมั่วไป เพื่ออะไรเพื่อจะป้องกันตัวเอง เพื่อไม่อยากโดนด่า เขาเรียกว่า cover your ass สิ่งที่ผมทำรายงานไป มันจะโกหกได้ยังไง มันจะไม่จริงได้ไง ก็เมื่อผมได้สัมผัสเองเลย โอ้โหแต่ตอนนี้คนในกระทรวงปวดหัวกันมาก เพราะวิดีโอผมมันเป็นกระแสไปทั่วประเทศ คนก็คงต้องมาถามกันว่า จริงเหรอ แล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกัน ที่ตอนนี้ก็มีคนอยากทำวัคซีนทัวร์อยากอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยมาเห็นวิดีโอผมพอดีก็เลยนึกว่าผมทำทัวร์ว่าผมไม่ได้ทำทัวร์นี่ไม่ใช่ธุรกิจผม ผมรวยเกินไปที่จะมานั่งทำทัวร์ แต่มันสอดคล้องกัน ก็เลยคนโดนคำถามเยอะโจมตีเยอะ ก็เลยต้องออกมาพูดมั่วๆหมอโอภาสนะ บอกว่าไม่จริง แล้วบอกว่ามันจะจริงได้ยังไง ให้ใช้การคิดกันหน่อย อเมริกาเขายังฉีดให้คนเขาไม่พอเลย เขาจะมานั่งฉีดให้คนต่างด้าวได้ยังไง คุณหมอครับ คุณหมอเป็นคนที่มั่วที่สุด ตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลย ถ้าคุณหมอกล้าพอนะ ที่จะยืนยันสิ่งที่พูดนะ มาดีเบตกับผมใน Facebook เลยครับ จัดเลย ผมไม่ชอบ ที่ข้าราชการไทยเนี่ยป้องกันตำแหน่งตัวเองในการที่พูดโกหก
ที่ได้สอบถามทางกระทรวงต่างประเทศก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราใช้ สามัญสำนึกนิดนึง อเมริกาเขายังฉีดคนของเขายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ แล้วเขาจะไปแจกฉีดให้คนอื่นได้อย่างไร ฟรีด้วยอีกต่างหากนะครับ คือถ้าเสียสตังค์นี่ผมก็ยังว่าเออพอมีเหตุผลนะครับ แต่คนอเมริกายังฉีดไม่ครบเลยแล้วคนชาติอื่นไปฉีดฟรีนี่ผมว่าคงคงฟังดูไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ และทางกระทรวงต่างประเทศก็ให้ข้อมูลมาว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับผม